ว้าวมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้อยู่กับธรรมชาติฮะ เห็นไหม กาแฟคู่กับ ของกินเล่นอาหารของเรานะ อาหารที่มาจากดั้งเดิมจากบรรพบุรุษของเรา ที่พวกเรา หลงลืมกันนะ เราหันไปหาขนมปังหา สิ่งที่มัน มาจากต่างชาติ แต่ว่าพื้นเพของเราที่แท้จริงก็คือมันนี่แหละ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ก็ มุมกาแฟของน้าเล็กก็สบายๆครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ที่ไหนนะ ถ้าจิตใจของเราอยู่กับธรรมชาติแล้วมันก็ สบายใจ อันนี้หลายคนอาจจะ ไม่คุ้นเคยไม่รู้จัก อันนี้คือมันเลือดนก ก็เป็นอาหารของคนไทยหรือว่าคนสมัยก่อนมาตั้งแต่โบราณโบราณ น้าเล็ก ย้อนอดีตไปประมาณ50 ปีที่แล้ว อาจจะไกลเกินไปสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เกิด เนี่ย ตื่นเช้ามา เรามีมันแบบนี้ ย่างนะข้างกองไฟหน้าหนาวเนี่ย โอ้โหมัน ถือว่ามีความสุขมากๆเลย เนี่ย อาหารดั้งเดิมที่ ของคนไทยเรา เป็นอาหารที่ ปลูกง่ายนะหรือว่าไม่ได้ปลูกก็อยู่ในธรรมชาติ เพียงแต่เราไปหามันให้เจอแค่นั้นเอง นะ เวลาเรา เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงนะ เราขาดอาหาร นะ ข้าวไม่มีกิน นะ ไม่มีอาหารเราเข้าป่าไปหาขุดเผือกขุดมันขุดกลอยนะเนี่ย นี่แหละคืออาหารที่ดั้งเดิมตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเรานะตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ไม่ว่าจะ ชนชั้นไหน ถ้าคุณไม่มีข้าวกินคุณมีมันกินก็ยังดีเกิดศึกสงครามคุณเดินป่าลุยป่านะไปอยู่เนี่ย มีอย่างนี้กิน มันสุดยอดแล้ว อร่อยฮะ เนื้อซุยๆนะ คือ กินแบบธรรมชาติก็คือนึ่งกินนะเล็กนึ่งกินธรรมดานะไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่อะไร แบบธรรมชาติเนื้อเขาก็อร่อยอยู่แล้วนะ หลายคนบอกว่ากินกาแฟต้องคู่กับ ขนมปังจะต้องคู่กับแครกเกอร์คู่กับ โอ้โหอาหารฝรั่ง อันนั้นคือเป็นความคิดของเราเองนะที่ไปเห่อตาม คนอื่นเขา แต่พื้นฐานที่แท้จริงของเรานี่เกิดมาจากเนี่ย จากมันเนี่ย พอน้าเล็กโตมาเนี่ยก็มีมันละ เนี่ย พ่อแม่เข้าป่า ไปได้มันมาเนี่ยโอ้โห มัน แบบเราเห็นแล้วแบบมีความสุขอะ เนี่ยได้กินมันป่านะ พอได้มันป่าพ่อก็เอา มันพวกเนี้ย เอามาปลูกตาม รั้วตามสวน เช้าๆเรา หน้าหนาวเนี่ย เราก็ไปหาหำมัน นะทุกคนอาจจะนึกไม่ออกเอ๊ะหำมันเป็นยังไง นั่นเล็กให้ดู น้าเล็กมีหมด นี่คือหำมัน คือทางอีสานก็จะเรียกว่าหำมันจริงเนี่ย มันก็เป็นหัวอากาศของมันที่เกิดขึ้นตามเครือตามเถาของเขา พอกิ่งเขาแก่เนี่ยลำเขาแก่ มันก็จะขาดมันก็จะร่วงลงพื้นนะ ไปตกอยู่ตรงไหนมันจะเกิดตรงนั้น เนี่ย พอถึงเวลาหน้าฝนเนี่ย คือเป็นฤดูกาลของเขาเลย เขาจะแตก หน่อออกมาเงี้ยนะพร้อมที่จะปลูกแล้ว นี่แหละฮะ อาหารที่แท้จริงคือของคนเราแหล่งอาหารของโลก มันคือพวกเหล่านี้ อยู่ตามป่าอยู่ตามธรรมชาติ นะ สามารถเกิดขึ้นได้ตลอด และไม่มีการสูญหายไม่มีการสูญพันธุ์ ถ้าเราไม่เผาป่าทิ้งนะ หรือเราไม่ไปขุดพวกนี้ทิ้งเผาป่าทิ้งนะมันอยู่ตามป่ายังไงมันก็มี และเป็นทรัพย์สมบัติที่ถือว่า เลี้ยงคนได้ ทั้งโลก และตลอดไป ถ้าเรารู้จักอนุรักษ์เอาไว้ เราไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย โลกเราจะเกิดวิกฤตหรือเปล่า ตอนนี้พวกเราเกิดวิกฤตของโรคระบาด อันนี้สำหรับคน นะ ไข้หวัดเล่นงานคนตายไปหลายล้านคน เป็นล้านนะ แต่สักวันหนึ่ง ถ้ามีโรคระบาด หรือมีแมลงสมมติว่ามีแมลงเนี่ย ลงนาข้าว เรียบหมด ปลูกข้าวโพดข้าวโพดหมด คุณปลูกผลผลิตอะไรหมด เรียบร้อยหมด แล้วคุณจะกินอะไร คุณจะบอกว่าคุณมีเงิน คุณบินไปซื้อต่างประเทศได้ คุณมีเงินคุณสั่งนู้นสั่งนี้ได้ แล้วถ้าต่างประเทศโดนเหมือนกันล่ะ เขา ก็ต้องตุนอาหารของเขาไว้ เขาไม่ได้ เผื่อแผ่คนอื่นแล้วเขาต้องเพื่อประชาชนของเขา สมมุติว่าแถบนี้เอเชียเราเนี่ยโดนแมลง ที่บินมาจากทางแอฟริกานะที่เราเคยดูสารคดีต่างๆมันมาลงมันหมดจริง แล้วเราจะ ไปซื้อจากใคร มีเงินเราก็ซื้อไม่ได้ มีทองเราก็ซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้น นี่แหละอาหารดั้งเดิมของเราเนี่ย มันฝังอยู่ใต้ดิน ไม่มีใครที่จะไปทำอะไรมันได้ นะ เราจะมาแปรรูปเป็นอาหารหลากหลายได้หลายชนิด เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ช่วงหน้าฝน ใครมีโอกาสนะใครมีสวนมีอะไรเนี่ย ปลูกไว้เถอะ มันชนิดต่างๆเนี่ย เอามาปลูกไว้เถอะ คุณก็จะมีแหล่งอาหารของคุณอยู่อย่าง ไม่มีใครที่สามารถขโมยคุณได้เพราะมันอยู่ในสวนของคุณ และที่สำคัญคือมันฝังอยู่ใต้ดิน เนี่ย ที่น้าเล็กมาพูดมาเล่าวันนี้เนี่ยก็ได้ ดูคลิปของอาจารย์โจรจันไดนะ รู้ซึ้งเลยว่า สิ่งที่มันสำคัญของเราคือ นี่แหละ อาหารนี่แหละตัวจริง เงินทองเป็นสิ่งสมมุติจริง แต่ว่า อาจารย์ก็ยังบอกว่า เรามีเงินมีทองมันก็ไม่ได้สิ่งเสียหายมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่เราอย่าลืม นี่แหละสำคัญที่สุดคือ อาหารของเรา มันเผือกกลอยนะปลูกกันไปเถอะนะมีหัวใต้ดินอาหารที่อยู่ใต้ดิน มันสุดยอดแล้ว วันนี้เราไม่กินเราก็ปลูกเอาไว้ ให้ลูกให้หลานเราไว้ดูนะ สักวันหนึ่ง มันเกิดโรคระบาด ขึ้นมาเนี่ย มันช่วยเราได้ นะ อย่าลืมว่ามันช่วยเราได้ช่วยชีวิตเราได้ ก็เป็นข้อคิดดีๆนะที่ ได้มาจากการที่เราดู YouTube นะ แล้วน้าเล็กก็เป็นคนสไตล์แบบนั้นสไตล์แบบเหมือนกับอาจารย์จนจันได เราอยากจะเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ นะไม่ว่าจะมันจะเป็นถั่วเป็นพริกเป็นอะไรที่เป็น พื้นบ้านของเราช่วยกันเก็บเอาไว้ นะ อย่าทิ้ง ปลูกเอาไว้ให้ลูกให้หลาน เรามีพวกนี้อยู่ในรั้วในสวนเราอยู่ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเซเว่นไม่จำเป็นต้องมีบิ๊กซีไม่จำเป็นต้องมีโลตัส เราอยู่ในรั้วเราสวนของเราเนี่ย เราเอาตัวรอด แต่ถ้าเรามีเงินแล้วไม่มีสินค้า เราอยู่ไม่ได้ ก็ฝากข้อคิดไว้นะจากน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ กินต่อ อร่อยครับ